ส่งงานนะครับต่อเนื่องนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ รับงานแก้ แบบนี้นะครับ ประจำอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นติดสติกเกอร์นะครับ ช่วงวาระ ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ โดนแดดมากๆนะครับ ก็จะกรอบนะครับ เริ่มแสดงอาการออกมาแล้วนะครับ ตรงที่เป็นรอยร่องรอยต่อต่างๆนะครับ จะเก็บรายละเอียดไม่ได้นะครับ พอทีนี้ใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะเริ่มกรอบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ก็ แนะนำสาระดีๆด้วยนะครับ วิธีถอดตาโลโก้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนในส่วนของ ชิ้นส่วนนะครับ CK ช่างครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ในส่วนของ สีดำเงานะครับ piano black นะครับลายเคฟล่านะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ วิธีถอดนะครับเห็นไหมครับ ถอดตัวบนออกก่อนนะครับ ที่เป็นยางนะครับแล้วถอดด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านข้างด้านล่างนะครับ ของแต่ละฝั่งนะครับ ถอดออกง่าย ๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ลูกค้าถอดหักกันมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ของเดิมติดสติกเกอร์นะครับ CK ช่างอยุธยานะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ให้เต็มที่นะ5นาที10นาทีนะครับ ส่วนมากจะเสียเวลาตรงลูกค้าตัดสินใจนะครับ เลือกไม่ถูกนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนู้นก็สวยตรงนี้ก็ถูกใจนะครับ สีดำเงานะครับทำที่ไหนก็ทำได้นะครับ ในส่วนของงานเคฟล่านะครับ ก็จะเป็นงานอีกระดับหนึ่งครับ อีกเกรดหนึ่งนะครับ ความสวยก็จะแตกต่างกันขึ้นไปนะครับ ของเดิมนะครับนี่นะครับ ลูกค้าติดสติกเกอร์มานะครับ ภายใต้สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีปัญหามากมายหลากหลายนะครับ ลูกค้าปกติก็ไม่ค่อยแต่งกันอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นคนแต่งจริงๆนะครับไปรับสติกเกอร์นะครับ ภายใต้ สติกเกอร์นี่ครับปัญหาค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ โครเมียมพองบ้าง โครเมียมเป็นร่องเป็นรอยบ้างนะครับ นี่นะครับ ลอกออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนมากงานมีปัญหานะครับ ลูกค้าไปถอดทำนะครับ CK การช่างนะครับ เจอมาเยอะนะครับ เวลารับงานจากลูกค้าสับเปลี่ยนนะครับ ลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ภายใต้สติกเกอร์นี่ งานเป็นหลุมนะครับ เป็นจุดนะครับ โครเมียมแตกโครเมียมพองนะครับ หลายๆอาการนะครับ แต่ละอาการก็แตกต่างกันไปนะครับ ใครก็อยากได้ของดีนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าถอดมานะครับ ลักษณะอาการนะครับเขี้ยวหักหมดนะครับ CK ช่างครับของที่ร้านนะครับ สภาพ 100%นะครับ พร้อมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของตาโลโก้นะครับ ตาโลโก้นะครับ แท้ตัวมีเซ็นเซอร์นะครับ เบิกศูนย์ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,800 ถึง 6,500 up นะครับ แล้วแต่ละที่นะครับ CK การช่างนะครับ หลังจาก รับงานนะครับ ลอกโครเมียมโครเมียมมีปัญหาลอกออกนะครับ ล้างสีออกนะครับ ล้างสีเดิมออกทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับทำสีเหมือนโครเมียม ตัวรถเดิมนะครับ เหมือนสีเดิมตัวรถนะครับ แต่นะครับ รับประกันรับรองนะครับ แข็งแรงคงทนนะครับ สวยงามกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเงานะครับของเดิมนะครับ ในส่วนของกระจัง Pajero sport นะครับ จะเป็น main paint นะครับ สีผสม ตัวทำละลายนะครับ หรือว่าทินเนอร์นะครับ CK การช่าง หล่อกว่าเดิมนะครับ เสริมเติมนะครับ ความแข็งแรงคงทนนะครับ เงางามนะครับ เห็นไหมครับ ทำสีเหมือนสีภายนอกรถยนต์ทุกขั้นตอนนะครับ process การทำนะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับ โรงงานทำระดับไหนนะครับ CK การช่างนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ process การทำนะครับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับ ประสบการณ์ทำงานกับค่ายรถยนต์มากกว่า 20 ปีนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ เห็นไหมครับ ของเดิมนะครับหมองถลอกลอกมานะครับ CK การช่างอยุธยาเอาอยู่นะครับ ตาโลโก้ตัวนี้นะครับวาระแห่งชาตินะครับ เป็นช้าเป็นเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ตากแดดมากนะครับ ขัดทำความสะอาดมากๆนะครับ ช้าเร็วเดี๋ยวก็เจอนะครับ ตาโลโก้ตัวนี้นะครับ อัปเกรดใหม่นะครับ อัพใหม่บิวใหม่นะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับนี่ครับแต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เคฟล่าลายไม้ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ฝาเครื่อง ฝาปิดกระจังนะครับ ลูกค้ามาก็ เผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเคฟล่า by CK การช่างครับ มีเพียบนะครับ มีแทบทั้งคันนะครับ ในส่วนของ Pajero sport รุ่นนี้นะครับ 2015 ถึง 2018 นะครับ ทั้ง 2WD และ 4WD นะครับ ขับ 2 ขับ 4 นะครับ ใช้ part common นะครับ ดูเพื่อนๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เข้ามาสัมผัสดูนะครับ ชิ้นส่วนงานภายในนะครับทำไมถึงกล้าการันตีและประกันตลอดใช้งานนะครับ เคฟล่าลายไม้นะครับ มีให้เลือกมากกว่า 12 สีนะครับ ของเดิมลักษณะนี้นะไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่แตกไม่งอนะครับ สับเปลี่ยนได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยา สวัสดีครับ